วิจารณ์ตัวเองได้ ว่าบางทีก็อาจจะผิด แต่ให้รู้ว่าผิด ถ้า เขาบอกว่า วิจารณ์พระเจ้าอยู่หัวว่าผิด ให้ขอทราบว่าผิดตรงไหน ถ้าไม่ทราบ เดือดร้อน ฉะนั้นก็ ที่ บอกว่าการวิจารณ์ เรียกว่าละเมิด พระมหากษัตริย์ ละเมิด ให้ละเมิดได้แต่ถ้าเขาละเมิดผิด เขาก็ ถูก ถูกประชาชนบอม แล้วนั้น คือเป็นเรื่องของ ขอให้รู้ว่าเขาวิจารณ์อย่างไรถ้าเขาวิจารณ์ถูกเขาไม่ว่า แต่ถ้าวิจารณ์ผิด ไม่ดี แต่เมื่อบอกว่าไม่ให้วิจารณ์ไม่ให้ ละเมิดไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญว่าอย่างนั้น ก็ลงท้ายก็เลย พระมหากษัตริย์ก็เลยลำบากแย่อยู่ในฐานะลำบากเพราะแสดงให้เห็นว่าถ้าไม่ให้วิจารณ์ ก็หมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวนี้ มันต้องวิจารณ์ต้อง ต้อง ละเมิด แล้วไม่ให้ไม่ให้ละเมิด พระเจ้าอยู่หัวเสีย พระเจ้าอยู่หัวเป็นคนไม่ดี ซึ่งถ้าคนไทยด้วยกัน ก็ หนึ่งไม่กล้าสอง ไม่ เอ็นดูพระเจ้าอยู่หัวไม่ ไม่อยากละเมิด แต่มี ฝ่ายชาวต่างประเทศ มีบ่อยๆละเมิด พระเจ้าอยู่หัว ละเมิด The King แล้วเขาก็หัวเราะเยาะว่า The King เนี่ย The King ของไทยแลนด์ King ของยุโรป King ของพวก พวกคนไทยทั้งหลายเนี่ยเป็นคนแย่ ละเมิดไม่ได้ ในที่สุด ถ้าละเมิดไม่ได้ ก็เป็นคนเสียเป็นคนที่เสีย ฉะนั้นก็ บางโอกาสก็ขอให้ละเมิด จะได้รู้กัน ว่า ใครดีใครไม่ดี นี่พูดเลยเถิดพูดมากไป แต่ว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกลัว เพราะว่าไม่ได้มีความผิด คนที่นึกว่ามีความผิดพยักหน้า พยักหน้าว่ามีความผิดจริงๆ ความจริงไม่เขาไม่มีความผิด คนที่มาก่อนมีความผิด แล้วตัวที่คนที่พยักหน้าเนี่ยไม่ได้แก้ไข มีผิดตรงนี้ ไม่ได้แก้ไข หลบหลบความรับผิดชอบ มันเป็นอย่างนั้น คือมัน ในเมืองไทยนี่ คนไหนที่ ทำอะไร ไม่เคยเข้าร่องเข้ารอย ก็ลาออก ลาออกแล้วไม่มีอะไรผิดเลย แม้จะทำอะไรผิดอย่างมากๆถ้าเป็นข้าราชการ ก็เรียกเข้า เข้ากระทรวง เข้ากระทรวงเข้า เข้ากรุงเทพ แล้วก็ หมดเรื่อง นานๆที่มีเข้าคุก นี่ พูดอย่างนี้ชักจะ หนัก ใจเขาว่า เรียกเข้ากรุงเทพแล้วเข้าคุก แต่มี ที่เกิดเกิดเรื่องเข้าคุก แต่ยังไงก็ตามเข้าคุกแล้ว ถ้าเป็นการละเมิด ละเมิดพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์เองเดือดร้อน เดือดร้อนหลายทางทางหนึ่ง ต่างประเทศก็บอก เมืองไทยนี่ พูดวิจารณ์พระพระมหากษัตริย์ไม่ได้ ว่าวิจารณ์ไม่ได้ก็ ก็เข้าคุก มีที่เข้าคุก เดือดร้อนกับพระมหากษัตริย์ ต้องบอกว่าเข้าคุกแล้วต้องให้อภัย บางทีเขาด่าเราอย่างหนักๆด่าเราอย่างหนักฝรั่งเขา บอกว่า ในเมืองไทยนี่ พระมหากษัตริย์ถูกถูกด่าเข้าคุก ที่จริงควรจะเข้าคุก แต่ว่า เพราะฝรั่งบอกอย่างนั้นก็ไม่ให้เข้า ไม่มีใครกล้าเอาคนที่ด่าพระพระมหากษัตริย์ เข้าคุกเพราะพระมหากษัตริย์เดือดร้อน เขาหาว่าพระมหากษัตริย์เป็น เป็นคนที่ ไม่ดี อย่างน้อยน้อยที่สุดก็เป็นคนที่จักจี้ คือจักจี้ ใครมามาว่าอะไรสักนิด ก็ บอกให้เข้าคุกที่จริงพระมหากษัตริย์ไม่เคยบอกให้เข้าคุก ตั้งแต่สมัย ราชการก่อนๆเป็นกบฏ ก็ ยังไม่จับใส่คุก ไม่ลงโทษ รัชกาลที่หกท่านไม่ลงโทษ ไม่ได้ลงโทษ ผู้ที่เป็นกบฏ มาจนกระทั่งถึง ต่อมา รัชกาลที่เก้าเนี่ยใครเป็นกบฏ ซึ่งก็ไม่เคยมีแท้ๆ ที่จริงก็ ทำแบบนี้ไม่ให้เข้าคุก ให้ ปล่อย หรือถ้า ถ้าเข้าคุกแล้วก็ให้ปล่อยถ้าไม่เข้าคุกก็ ไม่ไม่ให้ไม่ฟ้อง เพราะว่าเดือดร้อน ผู้ที่ถูกด่า เป็นคนที่เดือดร้อน อย่าง ที่ถูกที่ คนที่ละเมิด พระมหากษัตริย์ นั่นน่ะแล้วก็ถูกทำโทษ ไม่ใช่คนนั้นเดือดร้อน พระมหากษัตริย์ เดือดร้อน อันนี้ก็แปลก คราวนี้นักกฎหมายก็ชอบ ให้ ให้ฟ้องให้จับเข้าคุก อันนี้ นักกฎหมายก็สอนสอนนายก บอกว่าต้องต้อง ต้องฟ้อง ต้องลงโทษ ก็ นี่ขอสอนนายกว่า ใครใครบอกว่าให้ลงโทษอย่าลงโทษเขา ลงโทษไม่ดีลงท้าย ไม่ใช่นายกเดือดร้อน แต่ พระมหากษัตริย์เดือดร้อน อาจจะอยากให้พระมหากษัตริย์เดือดร้อนไม่ไม่รู้นะ เขาทำผิดเขาด่าใน เขาด่า พระมหากษัตริย์เพื่อที่จะให้พระมหากษัตริย์เดือดร้อน เราเดือดร้อนจริงๆเพราะว่าใครมาด่าเราชอบไหม ไม่ชอบ แต่ว่า ถ้านายกเกิด เกิดให้ลงโทษ แย่เลย แล้วนักนักกฎหมายต่างๆก็จะให้ลงโทษ คนที่ด่าใน คนที่ด่า พระพระมหากษัตริย์ ทำไปทำมาเลย จะต้องเอาว่าเขาด่านายก ถ้าด่านายก นายกเดือดร้อนไหม ไม่ควรจะเดือดร้อน แต่ถ้าด่านายก พระมหากษัตริย์ก็ไม่ไม่เดือดไม่เดือดร้อน เพราะว่า เป็นเรื่องของนายก แต่ถ้าเขาด่าพระมหากษัตริย์ นายกเดือดร้อน เพราะว่า ต้องเป็นคนจัดการ มันยุ่งอย่างนี้ กฎหมาย แล้วก็ ก็สอนสอนนายกมาอย่างนั้นนะ สอนนายกว่า ใคร ใครมาด่าเราเราต้องด่าเขา มันมันมันไม่ไม่ดีนี่พูดชักจะไม่ดี เพราะว่า ชักจะเป็นส่วนตัว แต่ว่าเราเองก็ไม่ ไม่ขอ